กียร์อะไรครับป๋า
เออแล้วแต่ความเร็วครับ เมื่อกี้เราวิ่งเกียร์สาม นะครับ คือไอ้นินจาเนี่ยมันรถเดี๋ยวอันอันนี้นอกเรื่องนะนินจาเนี่ยมันเป็นรถที่ไม่ค่อยมีแรงบิด นะครับ ขี่ถนนพวกเนี้ยห้าหกพันรอบขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นไม่ไม่มีแรงส่งหรอก แต่ถ้าป้าเล่นโค้งกันหมื่นรอบ นะครับนะเราจะเล่นกันที่หมื่นรอบ ถ้าถ้าเราขี่ถ้าเราขี่กันเองนะ เราขี่แบบเล่นโค้งกัน <coughs> เมื่อกี้มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งชอบมากเลยนะครับ เมื่อกี้ข้างล่างมีคำถามอยู่คำถาม เขาถามว่าป้าและไอการที่เราเลยไปนิดหนึ่งเนี่ยไอเจ้าหนึ่งอึดใจเนี่ย มันไม่ทำให้เราเลยเส้นเหลืองออกไปเหรอ นะครับคำถามเยี่ยมเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยชอบมากเลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราไม่ใช่วิ่งตรงไปนะครับ คือเราเลี้ยวก็ตามเส้นนั่นแหละ แต่ว่าเราเรายังไม่เลี้ยวเป็นเรื่องเป็นราว เราตามเส้นไปนิดนึงมองซ้ายเนี่ยในกรณีโค้งซ้ายเงี้ยครับเรามองซ้ายปั๊บโค้งเปิดเมื่อไหร่นะครับ เราเห็นขอบทางเมื่อไหร่ปั๊บ ดันใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะไปเกาะขอบซ้าย ไม่ใช่เลยไปนะครับ ถ้าเราตรงเนี่ยแน่นอน ถ้าเราตรงไปเนี่ยเราก็ไปทะลุบนถนนฝั่งตรงข้ามรถมาเหมือนเสยเราแหละอย่างเงี้ยแน่นอนเราไม่ทำงั้นแน่นอนนะครับ เน้นอีกทีนะครับ ที่นำวันเนี้ยมันเป็นการนำแบบเวอร์เวอร์ นะครับ ในชีวิตจริงไม่ได้ขี่อย่างนี้นะครับ ใครจะไปขี่ได้เกาะกลางถนนตลอด แล้วก็ไปเกาะอยู่ข้างทางเดี๋ยวก็ตกไปในหญ้าตาย แต่ว่าเราจะใช้แนวนี้นะครับ ก็คือประมาณหนึ่งในสามของถนนถึงด้านขวาหนึ่งในสามของถนนด้านขวาถึงหนึ่งในสามของถนนด้านซ้าย
เสาที่สองเปิดไปเลย
เราจะวิ่งอยู่ตรงนี้แต่วิ่งในลักษณะนี้นะครับ แล้วโค้งเนี่ยมันจะดูดของมันไปเรื่อยๆ
เขาใหญ่
มันจะไม่หยุดนะครับ แหมอยากจะให้ ไกลจังเลย อยากให้เอให้นุ่นกับโลก็ขี่ให้ดูจังเลยตรงนั้น จะลงไปดูไหมให้สองคนก็โหนให้ดู
ไปไป
นะ จะเดินไปหรือจะขี่รถไป
กิ้งนะ
เดินไปก็ได้
ผมผมจะกิ้งนะ
เนี่ยตรงโค้งเนี่ยไป
ผมเดินไปก็ได้
งั้นเราเดินไปก็แล้วกันไปอยู่แค่โค้งนี้เอง